คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สิงห์ร้อนรนกระวนกระวายใจ เขาเดินวนเวียนไปมาอยู่ในห้องกว้างๆนั้นอยู่หลายรอบ ในใจก็กำลังคิดแผนการว่าจะทำยังไงดี ที่จะให้ได้ออกไปจากที่นี่ ดีออทำให้เขาคิดว่าไม่อยากอยู่ที่นี่จริงๆซะแล้วสิ คนอย่างเขาเจ้าเล่ห์เพทุบายอยู่ไปคงคิดแต่จะเอาเปรียบเราตลอดเวลา สิงห์เดินวนกลับไปกลับมาก่อนตัดสินใจเดินไปเปิดประตูแล้วโผล่หน้าออกไปอีกครั้ง ไอ้เปรม ท่านชายสั่งให้กูไปหา บอกว่ามีเรื่องสำคัญให้กูไปจัดการ แผนการในตอนนี้ก็คิดได้แค่นี้แหละ งั้นให้ผมไปส่งนะพี่ ท่านชายสั่งเอาไว้ว่าถ้าพี่บอกว่าอยากจะไปไหนให้บอกไอ้เปรมคนนี้มาได้เลย ผมจะไปส่งพี่ ทุกที่ที่พี่อยากไปเลยครับ ไอ้เปรมตอบด้วยรอยยิ้มกว้าง ไม่ต้องละ ท่านชายเปลี่ยนใจแล้ว สิงห์ตอบออกไปด้วยอารมณ์หงุดหงิด ก่อนจะปิดประตูดังปั้ง ทำให้อีกฝ่ายงงอ้าปากค้างไปเลย ไอ้ท่านชายบ้านั่น เขาถอนหายใจฟึดฟัดด้วยความโมโหสุดขีด จนทำอะไรไม่ถูก คอยดูเถอะนะจะไม่มีวันญาติดีกับคนคนนี้อีกต่อไปเลย ในขณะที่สิงห์เผลอนอนหลับอยู่ที่โซฟาด้วยร่างกายที่บอบช้ำ ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันทีที่ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งเปิดประตูห้องเข้ามา เขารู้ได้ทันทีว่านั่นเป็นท่านชายแน่ๆ จึงรีบลุกขึ้นเดินตรงไปหาอีกคนอย่างรวดเร็ว ผมจะลาออก สิงห์ตะเบงเสียงใส่หน้าดีออทันทีที่เจอหน้าเขาโผล่เข้ามาถึงห้อง จนทำให้คนที่เข้ามานั้นหน้าหงายเงิบไปเลย โห นี่คือคำทักทาย ของคนที่เพิ่งมีอะไรกันเมื่อคืนเนี่ยนะ ว่าไป เมื่อคืนนี้ก็ยังเห็นดีๆอยู่นี่นะ ท่านชาย อย่ามาพูดทะลึ่งกับผมนะ ดีออตั้งใจพูดจากวนประสาทอีกฝ่ายให้โมโห เวลาเห็นสิงห์ทำหน้าตาแปลกๆแล้วมัน น่ารักดี แต่สำหรับสิงห์แล้ว คงไม่ตลกด้วยแน่ ผมจะลาออก ผมตัดสินใจแล้ว สิงห์ยังยืนยันคำพูดเดิมของเขาที่พูดไว้ก่อนหน้านี้ด้วยท่าทางที่ขึงขัง แต่อีกคนกลับจดจ้องมองไปที่ใบหน้าของเด็กหัวแข็งคนนี้แล้วก็เอาแต่ยิ้มมุมปากนิดๆคล้ายกับกำลังคิดแผนการอะไรอยู่ในหัวตลอดเวลา ทันใดนั้นท่านชายดีออ ก็หยิบ แล้วก็ยื่นใบลาออก ออกมาจากกระเป๋าให้กับสิงห์ในตอนนั้นโดยทันที อ่ะ นี่ใบลาออก เขียนเสร็จแล้วก็ออกไปซะ เขาพูดน้ำเสียงนิ่งเรียบทำให้สิงห์ฟังแล้วถึงกับอึ้งไปพักใหญ่ ก่อนยื่นมือรับเอากระดาษแผ่นนั้นมาถือเอาไว้ในมือ สิงห์เดินตรงไปที่โต๊ะตัวเล็กที่อยู่ข้างกันกับโซฟาหนังตัวยาว แล้วหยิบปากกาขึ้นมาเซ็นชื่อรับรองการลาออกจากวังบุรพารวมไปถึงการเป็นมือปืนคนสนิทของท่านชายดีอออีกด้วย เซ็นใบลาออกแล้ว ก็จะได้จับทำเมียอย่างเป็นทางการสักที ท่านชายพูดพลางชะเง้อมองสิงห์ที่กำลังเซ็นชื่อลงไปในใบลาออก เพราะตั้งใจรอให้เขาเซ็นชื่อลงไปให้จนเสร็จเรียบร้อยดีซะก่อนจึงค่อยพูดออกมา ทันใดนั้นเอง สิงห์ถึงกับหยุดชะงักลงไปกระทันหัน ท่านชาย ทำไมท่านชายถึงไม่บอกตั้งแต่ สิงห์หยุดถอนหายใจครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อเพราะเขานั้นสุดจะทนกับความเจ้าเล่ห์ของท่านชายเต็มทีแล้ว ตั้งแต่ ดีออเอ่ยถามพร้อมกับทำหน้าทะเล้นใส่ ก็ตั้งแต่ที่ผมยังไม่เซ็นชื่อล่ะครับ บอกทำไม บอกนายก็ไม่เซ็นน่ะสิ ดีนะ ที่ผมยังเขียนไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโมฆะ สิงห์พูดพร้อมกับพับกระดาษแผ่นนั้นเอาไว้ก่อนจะเก็บมันเข้าไปในกระเป๋าสะพายแต่กลับถูกดีออชิงไปต่อหน้าต่อตาซะได้ ไม่เสร็จอะไร เห็นเขียนคำว่าสิงห์ไปแล้วเนี่ย ท่านชายคลี่กระดาษแผ่นนั้นออกมาดูแล้วก็เป็นจริงที่เขาพูด ผมชื่อสิงขอน สิงห์เอ่ยเสียงดังพร้อมกับยื้อแย่งกระดาษใบลาออกกับท่านชายแต่ก็ทำไม่สำเร็จ อีกฝ่ายแค่ยกขึ้นสูงๆเปลี่ยนมือไปข้างนู้นทีข้างนี้ทีสิงห์ก็ดูตัวเล็กไปเลยเหมือนกับเด็กเมื่อเทียบกันกับท่านชายแล้ว บ้าชะมัด เขียนแค่สิงห์คำเดียวก็พอแล้วมั้ง จริงๆแค่เขียนชื่อเล่นก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว ขอแค่ให้เป็นลายมือชื่อของนาย แค่นั้นก็พอไม่ใช่เหรอ ท่านชายยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆแล้วยิ้มยั่วอีกฝ่ายด้วยความ ที่ตอนนี้ท่านชายได้เปรียบเต็มประตู ท่านชายทำแบบนี้ไม่ได้นะ เอามาให้ผม สิงห์ทำเสียงดุดันพร้อมกับกัดฟันแน่นด้วยความโกรธ นายจะทำไม ผมจะฉีกมันทิ้ง <laughs> ดีนะที่ฉันก๊อปปี้เอาไว้หลายใบ สิงห์ทำหน้างงจนคิ้วผูกกันเป็นโบเลย ท่านชายไปก๊อปปี้ไว้ตอนไหน ท่านชายยังไม่ได้ไปไหนเลย แล้วเชื่อไหมล่ะ ไม่เชื่อ ดีนะที่นายไม่เชื่อ เพราะถ้านายเชื่อ ฉันคงคิดว่านายโง่มากแล้ว สิงห์ถึงกับกลั้นหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่ คนบ้าคนนี้ คิดอะไรอยู่ของเขากันแน่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายตามอารมณ์ไม่ถูกจริงๆทะเลาะกันอยู่ดีๆกลับทำให้เขาหัวเราะซะงั้น คิดมุกอะไรไม่ออกแล้วละสิ ใครจะไปฉลาดแกมโกงเท่าท่านชายแล้วครับ สิงห์บ่นพึมพำพร้อมกับหัวเราะออกมาเบาๆ ไม่งั้นฉันจะมียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศเหรอ สิงห์ นายทำงานให้ใคร ท่านชายได้ทีก็คุยฟุ้งอย่างภูมิใจในความสามารถของตัวเอง ถึงผมจะทำงานด้วย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะให้ทำอะไรกับผมก็ได้ทุกอย่างนะครับ สิงห์เปลี่ยนสีหน้าเป็นเคร่งขรึมขึ้นมาทันที เมื่อคิดถึงเรื่องเมื่อคืนขึ้นมา รู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมาบอกไม่ถูกเลย ฉันถึงได้ให้ลาออกไง จะได้ทำอะไรกับนายได้ทุกอย่าง เช่นเดียวกันกับท่านชายที่ทำสีหน้าจริงจังขึ้นมาในทันทีเหมือนกัน ดีออส่งสายตาสบเข้าไปในตาของสิงห์อยู่นานเลยทีเดียว ผมง่วงแล้ว ก่อนที่สิงห์จะพูดตัดบทขึ้นมาพร้อมกับหันหลังเดินเข้าห้องนอนเพื่อเลี่ยงการเจรจาพูดคุยกันต่อในเรื่องนี้ แค่ยังไม่อยากคิดอะไรเลยก็แค่นั้น
จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ